Netflix กำลังวางแผนสร้างแอนิเมชันเรื่อง Ghostbuster ฉบับภาพยนตร์ โดยก่อนหน้านี้เนี่ย Netflix เคยประกาศไฟเขียว ให้สร้างแอนิเมชันเรื่อง Ghostbuster ฉบับซีรีส์มาแล้วเรื่องหนึ่งครับ ในช่วงเดือนสิงหาคมที่ผ่านมา แต่ล่าสุดเนี่ย Netflix ได้ผุดโปรเจกต์ใหม่เกี่ยวกับ Ghostbuster ขึ้นมาอีกเรื่องหนึ่งแล้วครับ โดย Ghostbuster ฉบับใหม่นี้จะมาในรูปแบบของภาพยนตร์หรือหนังยาว โดยเป็นการร่วมมือกันระหว่าง Netflix และ partnership อย่าง Sony Picture Animation เช่นเคย ซึ่งณตอนนี้ภาพยนตร์แอนิเมชันเรื่อง Ghostbuster ของ Netflix ยังอยู่ในขั้นตอนของการพัฒนานะครับ และยังไม่มีการเปิดเผยรายละเอียดอะไรมากนัก นอกจากชื่อของผู้กำกับ โดยหนังจะได้คุณคริสเพียร์จากการ์ตูนเรื่องมหัศจรรย์ลูกชิ้นทะลุมิติภาค 2 และการ์ตูนเรื่องวิลโลบี้มาเป็นผู้กำกับครับ โดยตั้งแต่อดีตเราเคยมีการ์ตูน Ghostbuster มาแล้วถึง 2 เวอร์ชันครับ โดยเวอร์ชันแรกจะใช้ชื่อว่า The Real Ghostbuster ซึ่งก็จะอิงเนื้อเรื่องและตัวละครมาจากเวอร์ชันภาพยนตร์นั่นแหละ เป็นซีรีส์ที่ออกอากาศตั้งแต่ปี 1986 จนถึงปี 1991 แถมมีจำนวนตอนมากถึง 140 episode เลยแหละครับ เยอะมาก ส่วนเวอร์ชันที่ 2 จะใช้ชื่อว่า Extreme Ghostbuster ที่ออกอากาศในปี 1997 และมีจำนวนตอนทั้งสิ้น 40 episode หลังจากนี้เนี่ยก็มารอติดตามกันนะครับว่าซีรีส์และภาพยนตร์ Ghostbuster ฉบับการ์ตูนแอนิเมชันเนี่ยมันจะออกมาเป็นยังไง